ความเดิมตอนที่แล้วการปะทะกับคีตะเกิดขึ้นทุกคนอยู่ในสภาพปางตายเมื่อโดนมนต์คาถาคลื่นเสียงของเขาทว่าไมเคิลชายผิวดำผู้มีจิตใจอันแรงกล้าหวังจะปกป้องทุกคนให้พ้นจากหายนะองค์เทพองค์นี้ทันใดนั้นพวกชายครึ่งพญานาคใช้มนต์คาถาบางอย่างเหมือนกับส่งพลังต่อให้กับชายผิวดำทำให้ไมเคิลใช้วิชากายาเหล็กที่สูงกว่าพวกสายของตนขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งได้เขากลายเป็นบางอย่างที่เหมือนกับกระทิงใช้เขาเสียบร่างของคีตาอาจติดเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็นก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ หลังจากเสียงร้องเปล่งคำรามเหมือนกับเสียงของวัวของไมเคิลนั้นสิ้นลงเสียงของคีตาที่ทุกข์ทรมานก็แหกปากร้องดังตามมาไม่นานก่อนจะสิ้นตามไปโลหิตสีแดงผสมทองชโลมอาบใบหน้าไหลลงมายังร่างของไมเคิลเมื่อชายผิวดำเห็นว่าคีตาได้แน่นิ่งไปแล้วเขาค่อยๆถอยห่างออกจากกำแพงที่มองไม่เห็นทำให้ร่างของคีตาหลุดออกจากเขาไหลติดเข้ากับกำแพงอันมองไม่เห็นจนมากองอยู่ข้างล่างสภาพแลดูน่าสมเพชต่างจากในก่อนหน้ายิ่งโลหิตเปรอะเป็นเส้นลากยาวลงมาถึงข้างล่างส่วนไมเคิลนั้นร่างกายรับสภาพวิชากายาเหล็กโลหิตไม่ไหวอีกแล้วทำให้เขาค่อยๆคืนกลับสู่ร่างปกติเดินโซซัดโซเซเข้าหาพวกชายและเหล่าคนครึ่งพญานาคผู้มีพระคุณมอบอาคมให้กับตนกระทั่งเดินเข้ามาใกล้มากพอภาพมันก็ตัดไมเคิลล้มลงดีที่มีเศษซากของเหล่าศาลาที่กระจัดกระจายระเบิดออกรับร่างของชายผิวดำเอาไว้เขาจึงไม่จมน้ำชายด้วยความเป็นห่วงสหายจึงหันมาบอกกับชายครึ่งพญานาคผู้นั่งขัดสมาธิลืมตาขึ้นพอดีว่า ขอบคุณพวกท่านมากๆข้าไม่รู้หรอกนะว่าพวกท่านทำอะไรลงไปพวกเราเป็นหนี้ชีวิตพวกท่าน ทางชายครึ่งพญานาคก็ยิ้มตอบกลับก่อนจะพูดกับว่า พวกเราต่างหากที่เป็นหนี้พวกเจ้า แม้จะอยู่ไม่ถึงตอนได้เห็นเหล่าองค์เทพล่มสลายแต่พวกข้าก็เชื่อว่าพวกเจ้าทำได้แน่มนุษย์ เพียงเท่านี้บรรพบุรุษของข้าก็นอนตายตาหลับแล้ว ทางชายได้ยินก็เอะใจทำไมชายครึ่งพญานาคผู้นี้จึงพูดออกมาเช่นนั้นเขาจึงจะอ้าปากถามแต่ทว่าเกิดสิ่งประหลาดกับร่างของชายครึ่งพญานาคนั่นก็คือร่างของพวกเขาเหมือนจะเริ่มเหลวใบหน้าปากจมูกผิดรูปชวนสยองชายตกใจหวังจะรีบช่วยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่แหกปากว่าเกิดอะไรขึ้นในจังหวะนี้เองคนครึ่งครุฑก็มาจับไหล่ของชายก่อนจะพูดขึ้นมาว่า พวกพญานาคใช้มนต์สละชีพของตนเองมอบอาคมหรือก็คือแก่นให้แก่สหายของเจ้าดูพวกเขาทุกคนสิ ชายครึ่งครุฑกล่าวทำให้ชายกวาดสายตามองตามชายครึ่งครุฑว่าซึ่งตอนนี้ร่างของพวกครึ่งพญานาคไม่ว่าจะหญิงหรือชายเหลวไหลนองบนผืนน้ำชายจึงยกมือขึ้นมาพนมทำความเคารพแด่ผู้วายชนที่พากันเสียสละไม่นานนักร่างของเผ่าคนครึ่งพญานาคสูญสลายแตกดับกลายเป็นฟองสบู่ล่องลอยฟูฟ่องขึ้นสู่อากาศดอกบัวมากมายร่วมเปล่งแสงเปล่งละอองลอยขึ้นท้องนภาดังว่าเป็นการไว้อาลัยเช่นกัน ทว่าเมื่อฟองสบู่นับร้อยนับพันลอยถึงจุดหนึ่งมันก็ค่อยๆแตกพวกคนเครื่องครุฑที่เห็นจึงพนมมือหน้าแงนมองฟองสบู่ที่ค่อยๆแตกพวกนั้นก่อนชาวครุฑคนหนึ่งที่ยืนข้างๆกับชายก็พูดขึ้นว่าพวกเขาไปสู่แดนสุขาวดีผ่านพบกับบรรพบุรุษแล้วชายเมื่อได้ยินหันขวับมองชายครึ่งครุฑผู้พูดทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะพูดขึ้นว่า แดนสุขาวดีมันไม่ได้หมายถึงไอ้ที่พวกเรายืนอยู่หรือ ภพสวรรค์มันมีที่อื่นอีกหรือไรที่ใช้คำว่าสุขาวดีได้ ชายครึ่งครุฑหันมายิ้มให้ชายก่อนจะตอบกลับว่า ภพนี้แดนนี้กว้างใหญ่ไพศาลมันต้องมีแน่ๆป่าหิมพานต์แดนสวรรค์ที่ที่รวมสรรพสิ่งแม้วิญญาณที่ดับสูญหลงทางที่นั่นเหล่าผู้วายชนจะได้ใช้ชีวิตโลกหลังความตายได้อย่างสงบสุขสิ้นคำชายคิดตามก่อนจะเอะใจป่าหิมพานต์แดนสวรรค์มันเป็นสถานที่ลับแลบนสวรรค์แดนนี้ที่โดนพูดถึงตลอดการเดินทางของตนมันเป็นที่พวกตนตามหาเพื่อจะไขข้อปริศนาต่างๆจึงทำให้ชายตัดสินใจถามออกมาว่า แล้วป่าหิมพานต์แดนสวรรค์อยู่ที่ใดกันหรือพวกเจ้าพอจะรู้ไหมชายครึ่งครุฑคิดตากรอกไปมาก่อนจะพูดกันว่าข้าก็ไม่รู้เช่นกันหากรู้ทุกคนก็ต้องเดินทางไปที่นั่นกันหมดแล้วสิชายได้ยินก็สวนถามต่อทันทีว่าเท่าที่ฟังดูเหมือนที่นั่นจะมีบางอย่างยิ่งใหญ่กว่าองค์เทพอีกสินะ ชายครึ่งครุฑเงียบครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าถ้าหากหมายถึงชะตาละก็ตามตำนานเล่าขานถือว่าเจ้านั้นเข้าใจได้ถูกต้องว่าแต่เจ้ามายืนสนทนากับข้าไม่ไปดูสายของเจ้าผู้นั้นหน่อยหรือเขานอนแน่นิ่งไปนานแล้วชายครึ่งครุฑกล่าวพร้อมกับชี้ไปที่ร่างของไมเคิลชายนึกขึ้นมาได้รีบเข้าไปดูชายผิวดำสายของตนโดยรีบขอความช่วยเหลือจากพวกครึ่งครุฑซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้รังเกียจอีกทั้งยังพยายามช่วยเสียด้วยระหว่างตรวจดูอาการของไมเคิลหนึ่งในคนครึ่งครุฑซึ่งเป็นหญิงก็พูดขึ้นมาว่า มนุษย์สหายของเจ้าไม่ได้ดับสูญแต่อาการของเขานั้นสาหัสเอาการทั้งจากโดนองค์เทพผู้นั้นเล่นงานและฝืนใช้อาคมที่เกินตัวร่างกายรับไม่ไหวคงอยู่ในสภาพเป็นเวลานานชายได้ยินก็เริ่มกังวลใจคิดถึงหมอคิมทันทีทว่าก็ไม่มีหมอหนุ่มคนที่คิดถึงอยู่ข้างๆจึงถามกับคนครึ่งครุฑที่เป็นหญิงว่า พอจะมีทางช่วยเขาบ้างหรือไม่ทางครุฑหญิงสาวทำท่าทีกระอักกระอ่วนก่อนจะตอบว่า ข้าก็ไม่กล้าที่จะรับปากชายได้ยินก็เริ่มอยู่ไม่ติดทันทีทำให้ครุฑสาวรีบพูดต่อว่าเจ้าอย่าเพิ่งสิ้นหวังไม่ว่าอย่างไรพวกเราก็พร้อมที่จะช่วยแม้จะต้องยอมสละแก่นอาคมของพวกเราชายได้แต่ตอบว่า ช่วยเขาด้วยเขาเป็นเหมือนกับครอบครัวของข้าครุฑสาวพยักหน้าเงือกๆก่อนจะหันไปหาพรรคพวกเผ่าพันธุ์เดียวกันพวกเขารับรู้โดยไม่ต้องสื่อสารเข้าช่วยไมเคิลโดยใช้พลังอาคมรักษา ระหว่างกระทำครุฑสาวก็หันมามองหน้าชายผู้นั่งเป็นห่วงไมเคิลอยู่ไม่ห่างก่อนพูดขึ้นว่า ข้าอาจจะถามแลดูละลาบละล้วงแต่มันก็เพื่อการรักษา ยายสหายของเจ้าจึงใช้มนต์อาคมอสูรของเผ่ายักษ์ได้ พวกเจ้าเป็นใครกันแน่ ชายชะงักเล็กน้อยเมื่อโดนคำถามของครุฑสาวตนนี้ก่อนจะตอบคำถามสวนคำถามไปว่าเจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับมนต์คาถาที่เจ้าพูดถึงหรือไม่สาวครุฑมองหน้าเผ่าพันธุ์เดียวกันก่อนจะหันมามองหน้าชายแล้วเธอก็พูดขึ้นมาว่า ข้าก็ไม่รู้อะไรมากนักหรอกเหตุมันเป็นเรื่องโบราณคล่ำคลือบรรพกาลถูกเล่าสืบต่อกันมาในหมู่เผ่าพันธุ์เรา ในรูปแบบของนิทานปรัมปราจึงไม่มีใครใส่ใจ ข้าเพิ่งจะได้เห็นว่ามันมีอยู่จริงก็วันนี้ ร่างที่เหมือนกับอสูรพญาฉลูชายจึงขอให้หญิงครุฑเล่านิทานที่พวกเขาได้ยินมาให้ตนฟังทำให้หญิงครุฑก็เริ่มนึกย้อนกลับไปถึงนิทานที่พวกตนได้ฟังตอนเด็กแล้วก็เริ่มพูดขึ้นว่า ตัวข้าเองนั้นจดจำรายละเอียดของมันไม่ค่อยได้นักแต่จะเล่าเท่าที่พอจะจำได้ให้ฟังแล้วหญิงครุฑก็เล่าเหมือนกับชาวสวรรค์ที่เป็นกบฏที่ชายนั้นเคยได้ยินในก่อนหน้าต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์อื่นให้ชายนั้นได้ฟังมันเหมือนกันเป๊ะทว่าต่างออกไปก็คือทั้งเจ็ดเผ่าพันธุ์หรือก็คือเจ็ดบาปได้รับพรสวรรค์อันโดดเด่นมาเจ็ดอย่างซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพวกยักษ์โทสะพวกเขาได้พละกำลังอันมหาศาลมากมายทว่าสิ่งที่ต้องจ่ายหาได้เป็นสิ่งอื่นใดนั่นก็คืออารมณ์ที่เร่าร้อนโมโหโทโสได้ง่ายยิ่งเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ทั้งเจ็ดที่เปรียบเสมือนนักรบแม้พวกยักษ์จะบ้ากำลังบ้ารบแต่พวกเขาก็ชอบที่จะอยู่อย่างสงบไม่สุงสิงกับผู้ใด นอกเสียจากใครไปทำให้เขาโกรธกระทั่งชาวสวรรค์ที่ได้รับพรทั้งเจ็ดอย่างละเล็กอย่างละน้อยเกิดมองว่าเผ่าพันธุ์อื่นอันแยกออกมาเป็นภัยต่อชาวสวรรค์หรือก็คือพวกได้พรทั้งเจ็ดพวกมันเหล่านั้นออกไล่ล่าล้างบางเผ่าพันธุ์อื่นพากันสูญสิ้นดับกันไปมากมายบ้างก็ถึงขั้นสิ้นเผ่าพันธุ์ทำให้พวกยักษ์นั้นมิอาจอยู่เฉยลุกขึ้นมาปกป้องเผ่าพันธุ์อื่นที่เหมือนกับพวกตน ซึ่งมันก็หลงเหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่นักทว่าเผ่ายักษ์ก็ดับสูญบาดเจ็บไปมากหลังจากนั้นก็มีการสู้รบระหว่างชาวสวรรค์ผู้ได้รับพรทั้งเจ็ดกับเผ่าพันธุ์อื่นๆอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งสิ่งที่พวกเราเชื่อว่าเป็นนิทานมาตลอดเกิดกลายเป็นเรื่องจริงสงครามสวรรค์เมื่อไม่กี่สิบปีไม่กี่ร้อยปีก่อนรู้สึกว่ามีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ข้าหารู้ไม่ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ข้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองมันเป็นแค่เรื่องพูดถึงกันมาเท่านั้นชายเมื่อได้ฟังเขาก็เงียบเนื่องจากครุ่นคิดในสิ่งที่ได้ยินซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันก็เริ่มจะเข้าเขาปฏิปต่อกันจากสิ่งที่ได้เห็นได้เจอมาตลอดการเดินทางของพวกตนในจังหวะที่ชายกำลังคิดครุฑหญิงสาวเห็นว่ามนุษย์เงียบไปจึงทำให้เธอนั้นถามออกมาว่ารู้เรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับที่เธอเล่าหรือไม่ชายส่ายหัวโดยไม่พูดไม่จาคำใดก่อนจะหันมองรอบๆตัวแล้วก็พูดขึ้นว่า เรื่องอื่นหาใช่สำคัญไม่ตอนนี้เราจะออกจากที่นี่ได้อย่างไร มันเหมือนกับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแต่ภาพทำให้ดูเหมือนว่ากว้างขวางอนันตาพวกคนครึ่งครุฑได้ยินก็ต่างพากันส่ายหัวอันเนื่องมาจากว่าไม่รู้เช่นเดียวกันทันใดนั้นครุฑตนหนึ่งซึ่งเป็นชายพูดขึ้นมาว่า คงต้องให้องค์เทพทั้งหมดดับสูญสิ้นละมั้ง ทุกคนหันเหลือบมองครุฑชายที่พูดออกมาเป็นสายตาเดียวกันอันเนื่องมาจากคิดว่าคำพูดของครุฑชายตนนี้เข้าท่าเข้าทางที่สุดทว่าทางครุฑชายผู้พูดไม่รู้ความคิดของทุกคนที่กำลังยืนจ้องตนจึงออกอาการเลิ่กลั่กถามว่าตนนั้นพูดอะไรผิด ตัดไปยังอีกสถานที่แห่งหนึ่งในช่วงเวลาเดียวกันที่ไมเคิลปะทะกับคีตาสถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนกับป่าดงดิบมีต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นอยู่แน่นขนาดเต็มพื้นที่พวกนักแสดงชายหญิงจำนวนหนึ่งที่ซึ่งบัดนี้ถอดหน้ากากและเครื่องประดับแปลงกายเผยตัวตนที่แท้จริงแล้วซึ่งในสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีพวกคณะเดินทางบางคนโดนพาไปยังที่แห่งนี้ด้วยชายสองคนนั้นก็คือวิริยะกับหมอคิมที่บัดนี้ยืนเคียงข้างกันสองคนมองป่าอันรกทึบที่อยู่รอบๆกายภายใต้ความมืดมิดยามวิกาลหมอคิมที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาพร้อมๆกับวิริยะรู้สึกสับสนในสถานที่ที่ตนนั้นกำลังยืนอยู่และไหนจะพวกคนครึ่งครุฑคนครึ่งพญานาคที่อยู่รอบๆตนอีกเขาจึงถามกับวิริยะในทันทีว่าที่นี่มันที่ไหน เมื่อกี้อยู่ในช่วงเวลากลางวันอยู่เลยฟื้นตื่นขึ้นมาอีกทีก็อยู่ในป่าตกกลางค่ำกลางคืนแล้วดีนะยังมีแสงเหมือนกับดวงจันทร์ส่องสว่างให้พอเราได้เห็นรอบๆตัว และคนพวกนี้ไม่ใช่ชาวสวรรค์งั้นเหรอ วิริยะข้ารู้สึกว่าเอ็งดูไม่แปลกใจเลยนะเอ็งรู้ใช่ไหม วิริยะที่กำลังกวาดสายตามองรอบๆเขาก็หยิบบางอย่างขึ้นมาไว้ในมือซึ่งระหว่างนี้วิริยะก็พูดขึ้นมาว่า ข้ารู้สิพวกนักแสดงก็คือเผ่าพันธุ์ครึ่งครุฑกับครึ่งพญานาคข้าเป็นคนไปติดต่อพบปะกับพวกเขาไว้เองทำไมข้าจะไม่รู้ส่วนในสถานที่แห่งนี้นั้นมันคืออะไรข้าก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวก็รู้ละ พูดจบวิริยะเขวี้ยงบางอย่างที่อยู่ในมือพุ่งไปสุดแรงของสิ่งนั้นกระทบเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็นเกิดเสียงดังก้องดวงตาของวิริยะเบิกโตเขาชะงักไปเล็กน้อยเงียบครุ่นคิดถึงบางอย่างหมอคิมยังคงถามไม่ขาดปากเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกันแน่วนซ้ำไปซ้ำมาเช่นนี้จนวิริยะรำคาญบอกให้หมอคิมนั้นเงียบๆต้นกำลังใช้ความคิด หมอคิมนั้นก็เงียบหลังจากโดนดูหลังจากนั้นไม่นานวิริยะก็พูดขึ้นมาว่า สถานที่แห่งนี้ข้าน่าจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมที่มีกำแพงอันมองไม่เห็นบังตาอยู่ความกว้างไม่มากเท่าไหร่นัก สาเหตุที่เรามาอยู่ที่นี่หาใช่ใดอื่นนอกจากว่าเป็นฝีมือมนต์อาคมอะไรสักอย่างของพวกองค์เทพเป็นแน่ และที่นี่ก็คือที่พำนักพักพิงของใครสักคน สิ้นคำวิริยะไม่ถึงอึดใจเงาบางอย่างทับร่างทุกคนพุ่งผ่านหายไปสร้างความตกใจให้แต่ละคนรีบมองท้องนภาหาต้นตอของบางอย่างที่ทำให้เกิดเงาหมอคิมเริ่มกระวนกระวายและตระหนกรวมไปถึงคนอื่นๆที่อยู่ที่นี่ด้วยนอกจากวิริยะที่ครุ่นคิดหาแผนการจะหนีจากที่แห่งนี้ทันใดนั้นก็มีใครบางคนพูดขึ้นมาว่า ข้าได้เฝ้ามองพวกเจ้าสดับหูฟังในสิ่งที่เจ้ากล่าว มันไม่ได้ผิดเลยแม้แต่คำเดียวช่างปราดเปรื่องยิ่งนัก ตัวข้าคือ เสียงปริศนาอันเรียบนิ่งพูดยังไม่ทันจบ วิริยะก็พูดตัดบทขึ้นว่าหนึ่งในองค์เทพ สิ้นคำของวิริยะทุกคนต่างขนกายลุกรีบหาตัวชายปริศนาผู้พูดทว่าในจังหวะนั้นเองมีบางสิ่งพุ่งลงมาจากทางข้างบนลงมากลางวงหมู่คณะเสียงดังโครมใหญ่ฝุ่นตลบอบอวนเกิดแรงลมมหาศาลระเบิดออกทำให้แต่ละคนต้องเอาท่อนแขนยกขึ้นมาปิดหน้าไม่นานนักฝุ่นก็กระจายหายไปเผยเป็นชายรูปร่างกำยำเปลือยท่อนบนเผยมัดกล้ามอัดแน่นทุกจุดท่อนล่างสวมใส่สิ่งที่เหมือนกับโจงกระเบนแต่ยาวจรดข้อเท้าเหมือนกับกางเกงขายาวปีกสยายแผ่แสดงบารมีอำนาจให้ทุกคนนั้นได้เห็นชายปริศนาอันมีรูปร่างงามผมยาวผู้นี้มองจ้องมาที่วิริยะ ท้าววิริยะก็จ้องกลับเขาไม่หลบตาหรือแม้แต่กระพริบตาเลยก่อนที่ชายปริศนาจะค่อยๆย่างเท้าเดินตรงมาที่วิริยะอย่างช้าๆโดยขณะเดินเขาก็พูดออกมาด้วยว่า ใช่ ข้าคือหนึ่งในองค์เทพนามของข้าคือสุบรรณ ความเฉลียวฉลาดของเจ้า มันทำให้ข้านั้นสนใจ สุบรรณกล่าวอย่างด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งเหมือนเดิมตามองวิริยะเหมือนดังว่าเขาเป็นมดปลวกหมอคิมเริ่มใจคอไม่ดีหมอคิมเริ่มใจคอไม่ดีเพราะมีแค่ตนกับวิริยะพรรคพวกที่พึ่งพาได้อย่างพรานแดงพรานรีซอสุชาติหรือแม้แต่เผือกก็ไม่ได้อยู่ณที่ตรงนี้ด้วยหมอคิมกายสั่นรีบถามวิริยะเบาๆว่าจะ จะจะ ทำอย่างไรดี ข้าเป็นแค่หมอสู้กับ กับองค์เทพไม่ไหวหรอกนะวิริยะพูดตอบกลับเบาๆหมอหนุ่มว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ข้ารู้สึกได้ว่าชะตายังไม่ถึงคาดสิ้นคำวิริยะไม่ถึงอึดใจพวกคนครึ่งพญานาคก็รวบรวมสติได้ก่อนพุ่งเข้าใส่สุบรรณพร้อมๆกันในทุกทิศทุกทางทว่าก่อนที่พวกคนครึ่งพญานาคจะถึงตัวของสุบรรณครุฑหนุ่มผู้เป็นองค์เทพเห็นทุกอย่างดังว่าเวลาผ่านไปช้าๆเขากระพือปีกกระแทกมวลลมอากาศเข้ากับพื้นทำให้มวลอากาศระเบิดกระแทกเข้ากับร่างของพวกคนครึ่งพญานาคอีกทีหนึ่งร่างคนครึ่งพญานาคพลิกหงายท้องสุบรรณใช้จังหวะนี้หมุนตัวเตะกวาดด้วยหลังเท้าเข้าใบหน้าของพวกคนครึ่งพญานาคอันพุ่งเข้าใส่ตนเต็มเต็มเข้าทุกดอกพวกคนครึ่งพญานาคร่างสะบัดปลิวกระเด็นพุ่งผ่านใบหน้าพวกครึ่งครุฑและวิริยะกับหมอคิมปลิวหายไปคนละทิศคนละทางเสียงดังโครมใหญ่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเพียงช่วงไม่กี่วินาทีวิริยะกับหมอคิมได้แต่ยืนมองนิ่งความตายที่กำลังใกล้เข้ามาหมอหนุ่มสั่นกลัวมือจับแขนวิริยะปากพูดออกมาว่า แล้วถ้าถ้าไม่เป็นอย่างที่ที่ที่เองคิดล่ะวิริยะ วิริยะแสยะยิ้มก่อนจะพูดตอบกลับหมอหนุ่มว่า ก็แค่ความตายข้าไม่มีแผนอะไรในหัวสักนิดทำได้เพียงแค่เอาชีวิตเข้าพนันกับโชคชะตาแล้วสินะ วิริยะกล่าวขณะดวงตายังจ้องมองสุบรรณที่กำลังเดินเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆทางหมอคิมเมื่อได้ยินวิริยะกล่าวออกมาเช่นนี้รับรู้ได้ว่าพึ่งวิริยะไม่ได้แล้ว หมอหนุ่มจึงหันไปทางพวกคนครึ่งครุฑที่เหลือหวังจะพึ่งพวกคนเหล่านั้นแม้ในใจคิดว่าพึ่งไม่ได้มากก็ตามแต่ก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างทว่าหลังจากสายตาทอดมองภาพที่เห็นทำให้หมอหนุ่มนั้นถึงกับพูดไม่ออกพวกคนครึ่งครุฑย่อตัวคุกเข่าข้างหนึ่งมือเท้าเข่าอีกข้างก้มหัวลงต่ำให้กับสุบรรณชายผู้เป็นหนึ่งในองค์เทพองค์นี้หมอคิมได้แต่สบถหลังจากเห็น นี่มันบ้าอะไรกันวะ ปุริยะเมื่อได้ยินก็หัวเราะออกมาทำให้หมอหนุ่มถามว่ามันมีอะไรน่าขัน เหลือเพียงแค่เราสองคนแล้วและกำลังจะตายในไม่ช้าปุริยะได้ยินคำถามของหมอหนุ่มก็ตอบกลับว่า จะไม่ให้ข้าขำได้อย่างไรเล่า ไม่ฟังคำพูดของตัวเองที่ที่พูดออกมางั้นเถอะมันแปลกตรงไหนที่เจ้าพวกนั้นคนครึ่งเผ่าพันธุ์ครุฑ แม้มันจะไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์โดยตรง แต่มันดันได้เจอกับครุฑตัวเป็นๆเลือดบริสุทธิ์อีกทั้งยังเป็นองค์เทพด้วย ทำไมล่ะมันจะไม่ทำความเคารพ สิ้นคำปุริยะก็หัวเราะต่อส่วนหมอคิมชะงักนิ่งหลังจากได้ฟังคำอธิบายของปุริยะแม้ไม่อยากจะยอมรับว่าเป็นความจริงแต่มันก็คือความจริงตายแน่หมอหนุ่มคิดกระทั่งบัดนี้สุบันได้เดินมายืนจังก้าตรงหน้าปุริยะพญาครุฑหนุ่มตัวสูงกว่าปุริยะเล็กน้อยเขามองต่ำจ้องปุริยะโดยไม่ก้มให้เสียศักดิ์ศรีแม้แต่เพียงนิดทางปุริยะก็แหงนหน้ามองเพียงแค่กอกลูกตาเหลือบมองคิดเช่นเดียวกับสุบันเอาล่ะครับชายได้จิ๊กซอว์มาอีกจำนวนหนึ่งทุกอย่างมันดูเหมือนเป็นรูปเป็นร่างส่วนทางปุริยะเขาจะรอดจากเงื้อมือสุบรรณหรือไม่โปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสี่หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่